พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมโยบบทที่สามสิบสี่ เอลีฮูประกาศว่าพระเจ้ายุติธรรม เอลีฮูพูดต่อไปว่า ท่านทั้งหลายผู้มีปัญญา ขอฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า ท่านผู้มีความรู้ ขอเงี่ยหูฟังข้าพเจ้า เพราะหูก็ตรวจสอบถ้อยคำ อย่างลิ้นริมรสอาหาร ขอให้เราเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้เราเรียนรู้ในหมู่เราว่าอะไรดี เพราะโยบกล่าวว่า ข้าเป็นคนชอบธรรม แต่พระเจ้าทรงเอาความยุติธรรมของข้าไป ถึงแม้ข้าชอบธรรม ข้าก็ถูกนับเป็นคนโกหก แผลของข้ารักษาไม่หาย แม้ว่าข้าไม่มีการละเมิดเลย ผู้ใดเล่าจะเหมือนโยบ ผู้ดื่มความเหยียดหยามเหมือนดื่มน้ำ ผู้เข้าสังคมกับคนทำชั่ว และเดินไปกับคนอธรรม เพราะท่านได้กล่าวว่า ไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่มนุษย์เรา ที่จะปิติยินดีในพระเจ้า เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายผู้มีความเข้าใจ ขอฟังข้าพเจ้า เมินเสียเถิดที่พระเจ้าจะทรงทำการอธรรม และที่องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะทรงทำผิด เพราะพระเจ้าทรงสนองมนุษย์ตามการกระทำของเขา และทรงให้เกิดแก่เขาตามวิถีของเขา แน่ทีเดียว พระเจ้าจะไม่ทรงทำชั่ว และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะไม่ทรงบิดเบือนความยุติธรรม ผู้ใดแต่งตั้งให้พระองค์ปกครองโลก ผู้ใดมอบทั้งพิภพแก่พระองค์ ถ้าพระองค์ตั้งพระทัย และทรงรวบรวมวิญญาณกับลมหายใจของพระองค์กลับสู่พระองค์ เนื้อหนังทั้งสิ้นก็จะพินาศไปด้วยกัน และมนุษย์ก็จะกลับไปเป็นผงคลีดิน ถ้าท่านมีความเข้าใจ ขอฟังข้อนี้ ขอฟังเสียงถ้อยคำของข้าพเจ้า ผู้ที่เกลียดชังความยุติธรรมจะได้ปกครองหรือ ท่านจะประณามพระผู้ชอบธรรมและทรงอานุภาพหรือ ท่านจะประณามพระผู้ตรัสแก่พระราชาว่าเจ้าผู้ไร้ค่า และแก่เจ้านายทั้งหลายว่าเจ้าผู้อธรรม ผู้ไม่ทรงมีอคติเข้าข้างเจ้านาย และไม่เห็นแก่หน้าคนมั่งคั่งมากกว่าคนยากจน เพราะเขาทุกคนเป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์หรือ สักครู่เดียวเขาทั้งหลายก็ตาย เวลาเที่ยงคืน ประชาชนตัวสั่นและตายไป และผู้มีอำนาจก็ถูกเอาไปเสีย มิใช่ด้วยมือมนุษย์ เพราะพระเนตรของพระองค์เฝ้าดูทางของคน พระองค์ทรงเห็นทุกย่างเท้าของเขา ไม่มีที่มืดครึ้มหรือที่มืดทึบ ซึ่งคนชั่วจะซ่อนตัวได้ เพราะพระองค์ไม่ทรงกำหนดเวลาแก่ผู้ใด ให้เข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อรับการพิพากษา พระองค์ทรงสังหารผู้มีอำนาจโดยไม่ต้องสอบสวน และทรงตั้งคนอื่นไว้แทน ดังนั้นด้วยทรงทราบกิจการของเขาทั้งหลายแล้ว จึงทรงคว่ำเขาเสียในกลางคืน เขาก็แหลกไป พระองค์ทรงตีเขาทั้งหลาย เพราะความอธรรมของเขา ต่อหน้าต่อตามนุษย์ เพราะว่าเขาทั้งหลายหันจากการติดตามพระองค์ และไม่ใส่ใจพระมรรคาของพระองค์เลย เป็นเหตุให้เสียงร้องของคนยากจนมาถึงพระองค์ และพระองค์ทรงฟังเสียงร้องของผู้ทุกข์ยาก เมื่อพระองค์ทรงนิ่ง ผู้ใดจะกล่าวโทษพระองค์ได้ เมื่อพระองค์ซ่อนพระพักตร์ ผู้ใดจะเห็นพระองค์ได้ ไม่ว่าเป็นประชาชาติหรือบุคคล เพื่อว่าคนชั่วจะไม่ได้ครอบครอง และเขาจะไม่วางกับดักประชาชน เพราะมีผู้ใดร้องทูลพระเจ้าแล้วหรือว่า ข้าพระองค์ถูกตีสอนแล้ว ข้าพระองค์จะไม่ทำผิดอีก ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงสิ่งที่ข้าพระองค์มองไม่เห็น ถ้าข้าพระองค์ทำชั่ว ข้าพระองค์ก็จะไม่ทำอีก พระองค์จะทรงสนองท่านอย่างเหมาะสม เพราะท่านปฏิเสธหรือ เพราะท่านเองต้องเลือก ไม่ใช่ข้าพเจ้า ดังนั้นท่านรู้อะไร ก็บอกมาเถิด คนทั้งหลายที่เข้าใจจะพูดกับข้าพเจ้า คือคนมีปัญญาที่ฟังข้าพเจ้า จะพูดว่า โยบพูดอย่างไม่มีความรู้ ถ้อยคำของเขาไม่มีความเข้าใจลึกซึ้งเลย อยากจะให้โยบถูกทดลองต่อไปถึงที่สุด เพราะว่าเขาตอบเหมือนอย่างคนอธรรม เพราะเขาเพิ่มการละเมิดเข้ากับบาปของเขา เขาตบมือเย้ยอยู่ท่ามกลางเรา และทวีถ้อยคำของเขากล่าวร้ายพระเจ้า พระธรรมโยบบทที่สามสิบห้า เอลีฮูตำหนิโยบที่มั่นใจว่าตัวเองชอบธรรม เอลีฮูพูดต่อไปว่า ท่านคิดว่านี่ยุติธรรมหรือ ที่ท่านพูดว่า ข้าชอบธรรมต่อพระเจ้า ที่ท่านถามว่า ข้าจะได้ประโยชน์อะไร ข้าจะได้อะไรจากการไม่ทำบาป ข้าพเจ้าจะตอบท่านกับมิตรสหายของท่านด้วย จงมองดูท้องฟ้าเถิด ดูเมฆซึ่งอยู่สูงกว่าท่าน ถ้าท่านทำบาป ท่านได้ทำอะไรที่กระทบกระเทือนพระองค์หรือ ถ้าการละเมิดของท่านทวีขึ้น ท่านได้ทำอะไรพระองค์เล่า ถ้าท่านเป็นคนชอบธรรม ท่านถวายอะไรแก่พระองค์หรือ หรือพระองค์ทรงรับอะไรจากมือของท่าน ความอธรรมของท่านก็เป็นอันตรายแก่คนอย่างท่าน และความชอบธรรมของท่านก็เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ เหตุด้วยการถูกบีบบังคับเป็นอันมาก เขาได้ร้องทุกข์ เขาร้องขอความช่วยเหลือเนื่องด้วยแขนของผู้ทรงอำนาจ แต่ไม่มีสักคนพูดว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างข้า ผู้ประทานบทเพลงในยามค่ำคืนอยู่ที่ไหน ผู้ทรงสอนเรามากกว่าสอนสัตว์ในแผ่นดินโลก และทรงทำให้เรามีปัญญากว่านกบนฟ้า เขาร้องทุกข์ณที่นั่น แต่พระองค์ไม่ได้ทรงตอบ เนื่องจากความเย่อหยิ่งของคนชั่ว แน่ละ พระเจ้าไม่ได้ทรงฟังเสียงลมลมแล้งๆ และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ก็มิได้ใส่พระทัยเสียงนั้น จะยิ่งน้อยกว่านั้นสักเท่าใด เมื่อท่านว่าท่านไม่เห็นพระองค์ และเมื่อว่าคดีนั้นก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ และท่านคอยพระองค์อยู่ บัดนี้เพราะพระพิโรธของพระองค์มิได้ลงโทษ และพระองค์มิได้สนพระทัยการละเมิดแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นโยบจึงอ้าปากพูดคำลมๆแล้งๆ และทวีคำพูดโดยปราศจากความรู้